การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายตัดฟืนคนหนึ่งชื่อดันโซเขาเป็นคนซื่อสัตย์และขยันขันแข็งแต่ก็ยากจนมากวันหนึ่งเขาได้ไปตัดฟืนในป่าลึกและได้พบกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่หลับไหลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ดันโซรู้สึกประหลาดใจแต่ก็ไม่กล้ารบกวนจึงเลือกที่จะเดินจากไปเงียบๆในคืนนั้นเทพเจ้าแห่งโชคลาภได้ไปเข้าฝันดันโซและมอบถุงผ้าวิเศษให้พร้อมกับบอกว่าถุงนี้จะให้สิ่งของที่จำเป็นต่อชีวิตเจ้าเท่านั้นดันโซรู้สึกดีใจมากเขาจึงลองอธิษฐานขอข้าวสารและผักซึ่งถุงวิเศษก็ให้ข้าวสารและผักออกมาอย่างพอเพียงสำหรับเขาและครอบครัวเรื่องราวของดันโซแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านทำให้เพื่อนบ้านผู้โลภคนหนึ่งชื่อกิละเกิดความอิจฉากิละวางแผนที่จะขโมยถุงผ้าวิเศษเขาจึงแอบสะกดรอยตามดันโซเข้าไปในป่าเพื่อหาเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเมื่อเขาพบเทพเจ้าเขาก็ปลุกให้ตื่นขึ้นทันทีกิละขอพรจากเทพเจ้าว่าข้าต้องการถุงผ้าวิเศษที่สามารถให้ทองคำและเพชรนินจินดาแก่ข้าได้ไม่จำกัดเทพเจ้ามองกินด้วยสายตาที่ผิดหวังและมอบถุงผ้าวิเศษให้เขาตามที่ขอกิละรู้สึกดีใจมากเขารีบกลับบ้านและอธิษฐานขอทองคำจากถุงวิเศษแต่ทันใดนั้นถุงผ้าวิเศษก็ให้งูพิษและแมงป่องออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกิละหวาดกลัวและพยายามจะหยุดมันแต่ก็ไม่สำเร็จในที่สุดงูและแมงป่องก็กัดกิละจนเขาต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตข้อคิดจากนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นว่าความโลภและความอิจฉาจะนำมาซึ่งหายนะ